อันสิแกงหน่อไม้จ้ะมื้อนี้หน่อไม้ไร่ พอพอ
หน่อไม้พ่อน้องจอม
พอน้องจอมเอามาฝาก
เปะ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 เอาติ
แซ่บคักเด้หน่อไม้ไร่
โอ้ยแซ่บเลยกินกับเมตูมันนั่นก็ว่ามันคักอยู่เด้
สักหน่อยก่อนพี่น้อง
เหล่งไฟขึ้นนิดหน่อยมันได้การตัว ไปตู้ผักกับผักขา กินได้กินแล้วรวยๆมาก
แล้วตัวนั้นมาเนี่ย หน่อยได้กิน
เด้อแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับ กินแกงหน่อไม้ร่วม ร่วมมิตรร่วมมิตร สวัสดีครับสวัสดีตูนตอนช่วงบ่ายๆครับ
จ้าหวัดดีจ้ามื้อนี้ดังไฟ แต่น้องไผว่าสิแกงอั่นหน่อไม้ใส่จิโปมเพิ่นน่ะวัยรุ่น
อืมที่ไปหาขุดมาได้บ่
แม่นเลยดังดังไฟท่าแม่น้องไผเตรียม
เบิ่งกาแฟไปเกลี่ยขี้ดินมันออกหลอกอยู่เอ้ยดังเป็นตาติดบ่ล่ะเถาะ
ติดติดแล้วเด้
มันติดง่ายโพดอันช่วงฝนบ่ตกสิ
แม่นติดแล้วเด้นี่
เดี๋ยวไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินแม่น้องไผกับแม่น้องไอเฮ็ดหยังแหน่
ดังไฟง่ายอยู่ดอกมันแห้ง สวัสดีจ้าแม่น้องไผจ้า
โอ้ยคือเบิดเปียดหมดยันคักแท้
จ้าแม่น้องไอจ้า อันพี่น้องบ่ได้ยิน
อืม
อันสิแกงหน่อไม้จ้ะมื้อนี้หน่อไม้ไร่ พอพอ
หน่อไม้พ่อน้องจอม
พอน้องจอมเอามาฝาก
อืม
อันทางบ้านเราบ่ได้กินง่ายๆดอก
โอ้ยหายากบ้านเฮาบ่มีดอก
อันเฮามันบ่มีหลายเนาะ
หน่อไม้ไผ่แบบนี้
แต่ว่าทางบ้านพ่อน้องไผหลายอยู่จ้ะ
อืมโอ้ยบ่เป็นบอกพ่อน้องไผเอาไม้สู่กิน
อัน บ่ได้
อัน
ซิติ
ฝานเด้
นี้มีบักบวบบักอื้อผักอีตูพริกอันนี้ข้าวโพดอันไอ้ปัญญาแม่ลุงรุ่น
อือ
เอาฝากมาให้ได้กินแล้วเด้นี่
โอ้ได้กินแล้วเตี่ย
ในงามอีกต่างหาก
โอ
งามคือผู้
้
เลี้ยง
ปลูก
งามคือ
เลี้ยง
งามคือ
ผู้ปลูก
ใจลาย
ผู้ปลูก
ของผู้ใดปลูกล่ะ
เลี้ยงใจลายอันนี้ของแม่น้องไผ่
แม่ แม่น้องไผ
โบ้ยเตรียมปากเตรียมคำงามคือผู้ปลูกมานะ
ในงามอีหลีเด้
โอ้
ใน
โอ้
เฮ็ดสวยรวยอยู่
เลี้ยง
โอ้โอ้
เป็นว่าเกี่ยวบ่บอก
ขอบคุณหลายๆจุมพลบ่นาคบ่แม่นที่ซื้อ
ก็ซื้อเหล้าอันสัน
แม่นซื้ออีหลี
เออ
ลาซื้อเหล้าไอ้ปัญญา
เลาซื้อ
โอ้
เหล้าไอ้ปัญญา
อืม
ใส่ข้าวโพดพร้อมจ้ะ
จังได๋ปัญญาเอ้ยมากินนำกันเด้อมื้อนี้เฮาแซ่บๆนำกันนำทีมงาน
แกงหน่อไม้จ้ะ
มื้อนี้ก็ขาดเบ้าปุ้ยกับแมวสินครับติดธุระธุรังอยู่ก็เลยบ่ได้มาก็เลย เฮ็ดกินเลยเด้อบ่รุ่นว่าซั่นไปธุระก่อนว่าซั่น เดี๋ยวแม่น้องไผแม่น้องไอ้ จัดเตรียมให้มันเรียบร้อยก่อน
ไว้นะ กินเพื่อ
จังลงไปสู่หม้อ
อันนี้เราทุบเอาจ้ะ
เปะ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 เอาติ
แซ่บคักเด้หน่อไม้ไร่
โอ้ยแซ่บเลยกินกับเมตูมันนั่นก็ว่ามันคักอยู่เด้ มันบ่ขมแหม กฐินน้อยว่าอันแม่ปางว่าอั่น มันบ่ผิดดอกอัน
มันมาผิดอัน
อัน
แม่
นั้นติ
แม่นบ่ผิดโรคผิดภัยว่าซั่น
มันมาผิดอีกกันกันน้องไม่ไร
อืม จังว่าเพิ่นว่าบ่ผิดว่าซั่น
ไม่
สาวเลยแล้วก็มีตู้ก็บ่ผิดเด้เด้เบิ่งทรง
แม่นมันบ่เฟื่อนบ่ขมบ่นั่นมันหวาน
คัน แม่นธรรมดามันสิปวดแข้งปวดขาแหม
บ่มีพิษบ่มีภัย
เอ้า
ลงหม้อเลยจ้ะ นี่ มีน้ำยานางแล้วเด้
มามันหมอเผาเด้
เอาวางซั่นติ
คั้นไว้แล้วจ้ะ
ไปย่องกันแล้ว
อืม
อันนี้
ที่เด็ดที่เด็ด
จิโปมที่เราไปขุดมาจ้ะ
ที่เด็ดอืม
คั่วไว้แล้ว
อืมกินดิบเลยก็ได้
กินดิบบ่ได้พี่น้อง
บ่บ่คั่วไว้แล้วแม่
ก็สิเอาลงไป อันนี้ก็เห็ดที่เราไปเก็บมาสิแกงใส่หน่อไม้
รวมมิตรรวมมิตร
มีเห็ดปวกเห็ดขอนขาว
ที่ไปเก็บมาได้
เห็ดแดง เห็ดแดงแต่ว่าสีมันไปทางไหน
ฮึ มันจืดแล้วว่าติ
แม่น้องไอ้กำลังตำข้าวเบียร์อยู่จ้ะ
เดี๋ยวจังไรกัน
เห็ดนี่เราก็สิเอาลงไปเลยเด้อ
ลงเลยลงเลยจัดเลย
เห็ดลงเลย อันนี้น้ำต้มเห็ด
แม่นไว้ตำหยังกัน
ตำข้าวเบียร์
อือสิดู
มันตำพี่น้อง
ข้าวสารมาเนาะ
เนียนข้าวสารมาไว้จ้ะใส่พริกน้ำหน่อย
เอาขามันออกจ้ะ
เวลาสดก็สิบ่ได้ขึ้นยากแน่ว่าติ
ย่าน ย่านมันปักคอ
อืม
อืมขานี่
ขาดีดมัน
ขาดีดเป็นตา
ขาดีดคือขาจิโปมนี่แหละเนาะ
แล้วก็เตรียม
อืม จิโปมกับขาดีดเจ็บหยังเด้อหมูตัวใหญ่ๆมันนั่น
เอาเบียร์ลงละเด้อจ้ะ ละไล่เข้ากันจักหน่อย เป็นยังไงสิปรุง ปรุงนัวจ้ะ
จัดไป
เรียกเสียบปลาออกนะ ปรุงพร้อม
ขาดบ่ได้ติ
ขาดบ่ได้
ปลาแดกแซ่บ มื้อเช้านี่แม่น้องไผ่ซุปบักเขือ
อืม
ชูรสก็หมดเนาะ
อืม
เกลือจ้ะ
อันบ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่ปลาแดก
แซ่บคือเก่า
ไอ้เพิ่นบ่บอกหมู่เด้
เตี้ย
กินแล้วเราเลยถามว่าแซ่บบ่อ่ะ
ถามแซ่บบ่ถามสุคน
เออ เออ ใส่แต่ปลาแดกน่ะ
แซ่บ แซ่บน้ำปลาจ้ะ
แม่น
โอ
น้ำปลา
้ ชูรสหมดคันบ่สิบอกลูกก็จังได๋จั่งใดว่าติ เอาเลยตัวติกินแล้วมันตัวยังถามหมู่บัดนี้
กินแล้วเลยถามหมู่ว่าแซ่บบ่ซุปบักเขือ
อืม
ลูกโดดใส่กล่องพี่น้อง
หมู่ละว่าแซ่บ
อันนี้ลูกโดดจ้ะ โดด ข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพดปักอื้อ
แกงรวมมิตร
เนียน ที่ตู้ไว้ใส่ทีหลัง
นี่ที่เด็ดเฮาจ้ะ จิโปม
สิเปียงก้นหมู่แม่นนี่ล่ะว่าติ
ตัวละสามบาทสองบาทเพิ่นว่า
อืม แต่คันบ้านเฮาก็พอได้เล็มอยู่เนาะพอได้อยู่ได้กินอยู่
พอได้อยู่ได้กินอยู่
ครบเครื่องแล้วไป
ไป
พี่น้อง จักหน่อยก่อนพี่น้องบัดนี้จัง
เหล่งไปกันนิดหน่อยมันได้การตัว
ไปไปดู ไปขึ้นก่อนจ้ะ
เก็บผักขาจ้ะเอาผักขาไปแกงใส่หน่อไม้ หอมห่วยห่วย
เป็น สิได้ร่วมร่วมกันหลายๆแนวเนาะ
คนเพิ่น บางคนเพิ่นก็บ่ใส่ดอก
แต่ว่า
แต่ว่าแม่น้องไผว่าใส่ก็หอมดี
ใส่ผักขามันก็หอมไปอีกแบบนึง ผักขายาวเราบ่ได้ตัดลงแล้วมันเลยนั่น
ต้องตัดลงแน่ๆมัน
ดูพี่น้อง
กินยากแล้ว
สูงแต่ยอดงามๆดูๆได้อยู่พุ่น
มันสูงโพด เอาพอแล้วลุง
ใช่ละได้หลายปานใดแล้ว
นี่ได้หลายแล้ว
อืมสำกับปานใดหอมแล้ว
หอมแล้ว
จิ้มเบิ่งกันพี่น้อง
จางเข้มซำใดวะติ
ก็คิดว่าสิแซ่บ
โอ้ยคือวางซั่นบัดนี้
<laughs> แซ่บเลยเด้พี่น้อง
เป็นขับข่ายขับข้าที่มันเป็นสงสัยบ่จางเข้มเด้
ปลาแดกแซ่บ
ย่านบ่พอเป็นด้านนำเนาะ
อืม
ว่าเจ้าของว่าแซ่บเจ้าของล่ะ
ว่ามันก็เออซื้อแซ่บใส่ปากอยู่ของเราเอาโลดผู้ใดบ่แซ่บผู้ใดจางก็เอาน้ำปลาเมียนลงไปตัว
แซ่บในปากเจ้าของล่ะ
อืมว่าว่ามันเด็ดแล้วว่าซั่น
แซ่บเจ้าของล่ะ วันนี้พี่น้อง
อืม
ผักอีตูจ้ะ
นี่แน่นี่
ผักอีต
ไปตู้กับผักขา
ู มีผักขา
จัดลงไปหอมๆเน้นๆ
แซ่บแล้วบัดนี้ พี่น้อง
โอ้หอมผักขาห่วยๆแล้วบัดนี้
แซ่บครับพี่น้อง
อืมนี่ตู้ต้มปลา
ต้มปลา
อืม
บ่เลยบ่ต้มสุกแล้วพี่น้อง
โอ้ อย่างน้ำกลนกันรวยๆปานเตียวบุญแล้วบัดนี้ ถือคนละหมอพี่กับน้อง
ตั้งเด้อพี่น้องตั้งพี่ดอกไฟ
มากินแกง
อืม
ตั้งพี่ละ
อ้าว
พี่น้อง ผักขา
ถ้วยมันนำนะเจ็ดนั่น
ไก่หน่อยสิกินได้กินแล้วรวยๆมา
แม่ถ้วยนั่นมันแน่เจ็ด
ไปหน่อยได้กิน
มาเด้อแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับ กินแกงหน่อไม้ร่วม ร่วมมิตรร่วมมิตรนั่นแน่นี่แน่ร่วมกัน หอมผักขาวห่วยห่วยแซ่บๆเหมือนกันครับมื้อนี้
มีทุกอย่างจ้ะ เรื่องข้าวโพดถึงจิปม
ต้มปลาพอหน่อย
ต้มปลาบู
แม่นพอหน่อยมาฝาก
ต้มสมปลาบู ต้มปลาบูนี่บางเที
แซ่บอยู่เด้อพี่
แม่นแซ่บมันเหนียวผุดีต้นบ่ได้ต้มโดนดอกปลามื้อนี่
แม่นเนี่ย เนื้อนิ่ม
ข้าวเดียวมันก็ได้กินแล้ว
เนื้อนิ่มจ้ะ
เอา
มากินน้ำกันเด้อจ้ะ
ไอ้ตู้ตักกัน นี่ต้มสมปลาบู
โป่งอีโป่งนี่ว่าสิได้อยู่
ต้มส้มก็แซ่บ
โอ้
ว่าสิได้กินยากก็ได้พี่น้องกินยาก
มาเด้อพอหน่อยทีมงาน หน่อยไส้เดิมเหรอทุก ทุกคนละแซ่บๆกันมื้อนี้ อืม
เดี๋ยวสิเอิ้น
แจ่วแมงดาพอหน่อยจ้ะ
เอิ้นคือข่อยจะมาเด้อมาแม่ว่าติ
แต่ว่าแจ่วปลาแดกพ่อน้อยสูตรใหม่นี่แซ่บ มื้อนั้นลุงรุ่นเอามาให้ซิม
ทำ มันก็ปลาแดกมัน เชียงเทศมันสุกสุกเบิดเด้แต่ว่าเป็นปลาแดกดิบโตโตโตดิบ แซ่บยอมรับว่าแซ่บของเพิ่นอยู่ แต่พี่น้องบ่ทันได้ได้ซิมดอก พ่อน้อยกำลังลองเฮ็ดอยู่กำลังทดลองอยู่
พ่อใหญ่เสี่ยงถามหาอีกเนาะ
อืม
แดกตอน
ปลาแดก มื้อนั้นบ่ยังติแล้ววะ
ตามหาเลยติ
อืมข้าวโพดหวาน ไปถึงในข้าวโพด
ราคานี้คือ แต่ว่าจังซี่นี่พอกินอยู่เด้อ ราคาสุดนี่ ราคาดิบมัน แม่น้องวันศิลป์มักเนาะตัวนี้
แม่น
บ่ได้ปุ๋ย
กินกับข้าวปุ้น ปลาย่างเขามาแกงอยู่
ยังแต่กับปุ่นอยู่
พี่น้องก็สิท่ากินน้ำอยู่ละย่างมื้อนี้
ยังใส่กับปุ่นสู้กินนะ
โอ้ฮ้อน
แม่นบ่ลุงรุ่น
ถ้วยนี้ฮ้อนโดน
พอซะก่อน
ตาแตกตาเตียนตัวนี้ บางคนเพิ่นก็บอกให้ไปหาเก็บเห็ดอยู่ดอก ถ้าเจ้าว่าทางใดออกนอกเห็ดก็ได้ โคมันเฮามันก็บ่ปานใดดอกมันพอ
บ้านเฮาก็ออกแหน่พอได้เล่ม
พอได้เล่มอยู่แต่ว่าบ้านเพิ่นได้ออกดีเนาะ
บ้านเพิ่นขี้คร้านเจ็บแล้ว
ฝนฝนเที่ยว ฝนเที่ยว
ต่างกันเนาะฟ้าเดียวกันเนาะจังเลย บ้านก็มีน้ำ
แม่พาเราว่าน้ำท่วมบ้านเรา
ฝ่าบ่ทั่วกัน
ทาง ชลบุรีพู้น มาเด้อแม่พามากินแกงหน่อไม้ใส่จิโปม คุณยายมานพจ้ะ
กันสิมาอีหลีก็
บอกมาตกทางปีนี้
กันสิมาอีหลีเอาฝนบอกฝนมานำเด้อเตี้ย
พาฝนมานำ
บอกเราเหมารถให้ฝนอยู่ ตรงมาสารคาม
ลงแต่น้ำแม่น้องไฟเด้อดีว่าเด้อ
ต้องการฝนขนาดเลยพี่น้อง
มืดมากเสมอ
แบบ
ผู้บ่อยากให้ฝนมากก็มีเด้
เอาหมด หมด
คือหญ้า
มีบ่
หญ้า <coughs> หญ้าบ่อยากอยากให้ฝนมาดอกมันว่าคิดว่าหรือบ่ เกิดก็เกิดเนี่ย
มันจะกินดี
ดูคือบ่แม่นเข้าปานใดเด่น
เนี่ย
แต่ป่าหญ้าหน้าบ่าวปุ๋ย มืดฟ้ามัวดินอยู่
นั่งหั่นน่ะเอาลงเอา
ของแม่น้องไผ่แรกๆหญ้าบ่มีเลยงามงาม
อันนี้
เดี๋ยวนี้มาเบิ่งแล้วพี่น้องเบิ่งก็บ่ได้
เขาไปเห็นมีแต่หญ้าบัดนี้
มันนั่นไปตัด เรียบร้อยอ่ะถ้าฝน
มันนั่งไกลพอจะ มันบ่กล้าถ้าตายไงไว้ติเทวดาฟ้าดินก็ได้ฝนฟ้าก็ได้ อืม สิพ่อได้เก็บได้เกี่ยวไว้ติ
เฮ็ดเหล้าไม่สิมีข้าวใส่บ่บุพี่น้อง
อืม
<laughs> น้องไอ้อุตส่าห์เฮ็ดเหล้าทารัดเข้า
ไม่
เจ้ามันก็ลงมาละ
มืดมาซุมื้อ มืดมาซุมื้อเนาะ มันบ่ตก ตกก็บ่พอสิเป็นน้ำ
สิที่โมงห้องตัวหลายมือแล้วไหม ก็ปบไหม ว่าท่านสิตกนำมื้อใดน้อซั่นดอก ห้องแซวแซวมื้อนึงแต่ว่ามื้อ แรกฝนตกหนักเด้อ
บ้านนี่พอแล้วว่า ขี้ปลาไหลอยู่ปลายไม้นี่
อืม
ยังบ่ตกแล้วว่า
บ่ตก เนี่ยแต่มันอยู่อั่นตั้งหัวเฮานี่ซั่น
ว่าสิเอาไม้ต่อยเอาอยู่
ปวดโพดแท้ว่าติ
แซ่บน้ำแท้เนาะ
แบบตอนน้ำละแม่ตัว
อืม
น้ำก็ไม่มีอะ
เห็ดก็มีเด้เห็ดปวกก็มีเด้นี่อยู่ในนี่
น้ำพ่อนหวานละแม่น้องไอ้ว่าสิมันคือแซ่บเลยว่านี่
<laughs> เห็ดปวกก็มี
บ่ต้องใส่ชูรสหลายมันหวาน
ฝีมือเนาะ
หวานนั่นข้าวโพดหวานเห็ดปวก หวานบักบวบหวานยอดผัก
บักอื้อ
บักอื้อ
จะได้ขอบคุณเด้อแฟนคลับสมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจแล้วครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาเบิ่งอิสานบ้านดงน้อยก็ขอให้อยู่ดีมีแรงแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า